มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะพาท่านผู้ชมไปชมบ้านของนางเอกสาวสวยรวยเสน่ห์อย่างมิน พีชญากันค่ะ สาวมินนะคะ เป็นลูกสาวของอดีตนายกเทศมนตรีตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ บ้านของเธอนะคะก็เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นค่ะ เป็นบ้านที่ครอบครัวของเธอร่วมกันสร้างมาค่ะ รั้วบ้านนะคะ มีต้นไม้ประดับเรียงรายเขียวขจี พร้อมสนามหญ้าหน้าบ้าน มีสวนที่ตกแต่งเป็นสไตล์อังกฤษค่ะ พร้อมดอกไม้ในกระถางสวยๆ มีม้านั่งสีขาวนะคะให้นั่งเล่นค่ะ แถมยังมีบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่ ดูดี สวยงาม สร้างบรรยากาศให้บ้านสุดๆเลยนะคะ และยังมีระเบียงไม้ที่ให้คนในครอบครัวได้นั่งเล่นอีกด้วยค่ะ ส่วนทางเข้าตัวบ้านนะคะ มีเจ้าน้องหมามาอ้อนด้วยค่ะ ส่วนภายในบ้านตกแต่งเป็นสีขาว มีห้องครัวเล็กที่ประกอบด้วยเก้าอี้หนังสีขาว ส่วนห้องครัวใหญ่ เก้าอี้ก็จะเป็นสีดำค่ะ มีดอกไม้ประดับตกแต่งอยู่บนโต๊ะอาหารและรอบบ้านด้วยนะคะ แถมยังมีกระจกบานใหญ่ให้สาวมินได้ถ่ายรูปสวยๆมาฝากเราด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ เป็นมุมกิจกรรมของคนในบ้าน ดูแล้วอบอุ่นจริงๆเลยค่ะ ส่วนมุมบันไดก็ดูดีเลยทีเดียว มีรูปภาพสวยๆเรียงราย และแชนเดเลียร์สวยงามหรูหราค่ะ ถือว่าเป็นบ้านดาราคนดังที่เน้นความเรียบง่าย ใช้สีเรียบๆของตัวบ้าน ตัดกับสีเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน โดยอาศัยกระจกและแชนเดเลียร์ตกแต่งให้เป็นบ้านที่มีสไตล์มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกดติดตาม หรือกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ